สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางห้อง YouTube นะครับ ก็มาเจอกับ ชุดสรุปของ แอด Khitlenlen นะครับลอตเตอรี่ไทยนะครับ ประจำงวดวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก็มาเข้าคำเตือนกันก่อนนิดนึงนะครับท่านสมาชิกครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับท่านสมาชิกครับชื่นชอบผลงานแนวคิดเลขสถิติกดติดตามได้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการคิดการเลือกใช้ตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับสนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับโชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับ ก็มาเข้าเรื่องกันเลยนะครับสำหรับงวดที่แล้วนะครับ งวดที่แล้วให้ ไว้ที่สองนะครับเลขออกเจ็ด เจ็ด เก้าแล้วก็ สอง สามนะครับให้รูดไว้ที่สองก็เข้าสองนะครับรูดถูกส่วนที่เหลือครับผิดหมดครับ ที่เหลือผิดหมดให้สอง สี่ไม่ถูกนะครับออกสอง สามนะครับ ให้สอง สี่ สี่ สองแล้วก็ข้างล่างก็ผิดหมดแล้วก็เลขสามตัวก็ ผิดทั้งหมดนะครับถูกอยู่จุดเดียวครับก็คือ ให้รูดสองนะครับ โอเคครับก็มาเจอกันงวดใหม่งวดนี้ครับ งวดนี้นะครับ ลอตเตอรี่ไทยนะครับ ประจำวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับคิดเล่นเองมองว่าถ้าหน้าเลขที่น่ารูดที่สุดนะครับก็เลขหกนะครับ น่ารูดที่สุดนะครับเลขหกนะครับ ก็รูดจับคู่ไปนะครับก็จะเก้าหกนะครับหรือหกเก้านะครับ กับตัวนะครับก็เลขที่น่ารูดแล้วจับคู่กันนะครับส่วนถัดมาครับ เลขที่เป็นรองนะครับก็คือหกศูนย์ แล้วก็ลองมานิดนึงหกสองแล้วก็สองศูนย์ เก้าศูนย์ เก้าสองนะครับเป็นเลขที่น่าจะมานะครับถ้าเลขหลักไม่มานะครับ ถ้าเรามาจับเลขเป็นคู่สามตัวนะครับเราก็จะได้เลข ศูนย์ เก้า หกนะครับเป็นเลขสามตัวนะครับ เลขสามตัวที่คิดเล่นเอาไปแบ่งเล่นนะครับอันเดียวกันนะครับ แล้วก็ห้าเก้าหกนะครับเป็นเลขรองแล้วก็เก้าหกสอง นะครับก็ลองลงมานิดนึงแล้วก็ห้าหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกสองนะครับ ก็คิดเล่นเองครับก็ขอนำเสนอนะครับในงวดนี้นะครับ ตามนี้เลยครับท่านสมาชิกครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้านะครับคลิปนี้โชคดีมีโชคตลอดไปจงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับท่านสมาชิกครับ ขอบพระคุณมากครับ